กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ท่านผู้ฟังเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่ครับ ท่านผู้ฟังอาจจะไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมก็ได้ จนกว่าจะได้ฟังเรื่องเล่าต่อไปนี้
เรื่อง ภรรยาสี่คน ชายคนหนึ่งมีภรรยาอยู่สี่คน ภรรยาคนที่หนึ่งเขารักที่สุด ไปไหนมาไหนด้วยกัน ตามใจตลอด อยากได้อะไรเขาหาให้ทุกอย่าง ภรรยาคนที่สองเขารักมาก เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อภรรยาคนนี้ และจะไปหาภรรยาคนนี้เสมอ ภรรยาคนที่สามเขารักรองลงมา ดูแลเอาใจใส่พอสมควร แวะไปหาบ้างเป็นบางครั้งคราว ภรรยาคนที่สี่เขาไม่เคยสนใจ ไม่เคยดูแลเอาใจใส่ ไม่เคยไปหา ไม่คิดถึงเลยด้วยซ้ำ ต่อมาชายคนนี้ไปกระทำความผิดร้ายแรง และถูกจับต้องถูกประหารชีวิต ก่อนที่จะถูกประหารชีวิต เขาขอร้องว่า เขาขอกลับบ้านเพื่อไปร่ำลาภรรยาสุดที่รักสักครั้ง ผู้คุมก็เห็นใจจึงอนุญาต เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขารีบตรงไปหาภรรยาคนที่หนึ่ง เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง และถามภรรยาคนที่หนึ่งว่า ถ้าเขาต้องตาย ภรรยาคนที่หนึ่งจะทำอย่างไร ภรรยาคนที่หนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ถ้าเธอตายเราก็จบกัน คำตอบที่ได้รับ เหมือนสายฟ้าที่ผ่าเปรี้ยงลงมาที่เขาอย่างจัง เขารู้สึกเจ็บปวดและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง นึกเสียดายว่าเขาไม่ควรทุ่มเทให้กับภรรยาคนนี้เลย จากนั้นเขาก็ไปหาภรรยาคนที่สอง ด้วยอาการโศกเศร้า และเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง และถามคำถามเดิมกับภรรยาคนที่สองว่า ถ้าเขาต้องตาย ภรรยาคนที่สองจะทำอย่างไร ภรรยาคนที่สองก็ตอบอย่างหน้าตาเฉยว่า ถ้าเธอตาย ฉันจะมีใหม่ เหมือนสายฟ้าผ่าลงมาซ้ำที่เขาอย่างจัง เขารู้สึกเสียใจมาก และนึกเสียดายว่าที่ผ่านมาเขาไม่ควรทุ่มเทให้กับภรรยาคนนี้เช่นกัน เขาเดินคอตกมาหาภรรยาคนที่สาม เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง และถามภรรยาคนที่สามว่า ถ้าเขาต้องตายภรรยาคนที่สามจะทำอย่างไร ภรรยาคนที่สามตอบว่า ถ้าเธอตายฉันจะไปส่ง ทำให้เขาคลายความโศกเศร้าขึ้นมาได้บ้าง อย่างน้อยก็ยังมีภรรยาที่จริงใจกับเขา ก่อนกลับไปรับโทษ เขานึกขึ้นมาได้ว่ามีภรรยาอีกคน ซึ่งไม่เคยไปหาเลย จึงไปหาภรรยาคนที่สี่และถามว่า ถ้าเขาต้องตายภรรยาคนที่สี่จะทำอย่างไร ภรรยาคนที่สี่ตอบว่า ถ้าเธอตายฉันจะตามไปด้วย แทนที่เขาจะดีใจกลับนึกเสียใจหนักขึ้นไปอีก เพราะมันสายเกินไปเสียแล้ว ช่วงเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ เขาไม่เคยเห็นค่าของภรรยาคนนี้เลย แต่ภรรยาคนนี้ไม่คิดจะทิ้งเขา จะติดตามเขาไปอยู่ด้วย แล้วชายคนนี้ก็กลับไปรับโทษประหาร และเมื่อเขาตายไป ภรรยาคนที่สี่ก็ตายตามไปด้วย เราทุกคนก็มีภรรยาสี่คนนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า ภรรยาคนที่1 2 3 และ 4 เป็นใครกันบ้าง ภรรยาคนที่1คือร่างกายของเรา เพราะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะบำรุงบำเรอด้วยของทุกสิ่งทุกอย่าง อยากได้อะไรก็จะหาให้ แต่พอเราตายมันกลับไม่ไปกับเรา เมื่อเราตายร่างกายก็มีค่าเท่ากับท่อนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้น ภรรยาคนที่สองคือทรัพย์สมบัติ เพราะเวลาที่เรามีชีวิตอยู่ เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่พอเราตายมันกลับไม่ไปกับเรา แต่ไปเป็นของคนอื่น ภรรยาคนที่สามคือพ่อแม่ ลูกเมีย ญาติพี่น้อง เพราะพอเราตายเขาจะทำศพให้เราทำบุญไปให้ แปลว่าเขาแค่ไปส่งเราเท่านั้น ภรรยาคนที่สี่คือบุญกับบาป เมื่อเราตายไป เราไม่สามารถเอาอะไรไปด้วยได้เลย มีเพียงแค่บุญกับบาปเท่านั้นที่จะตามเราไป เห็นไหมว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิต แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าเงินไม่สำคัญ สำคัญแต่ไม่สำคัญที่สุดเท่านั้นเอง
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าหลังเที่ยงคืนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ